จังหวัดหนองคาย และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 วันที่ 13 สิงหาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายวรรณพลต่อพล ปลัดจังหวัดหนองคาย นายณัฐพงษ์คำวงปิน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดหนองคาย นายเผด็จสุกเกษม วัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย และนางจิดาภาแก่นนาคำ ประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย ได้ชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2564 สำหรับนิทรรศการที่จัดให้มีขึ้นครั้งนี้ เป็นนิทรรศการที่ได้จัดแสดงเกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และการทรงงานด้านต่างๆ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์